Fighting out of the blue corner from Morocco, please welcome Kandu Atu Aila.
อ่ะ หลังจากเปิดโหมดโหดไปเมื่อสักครู่มาดูกันต่ออีกครับ อันนี้เป็นมวยรอบครับ กระดูอาตัวไอล่าครับหนุ่มจากแอฟริกาเหนือโมร็อกโกครับ วัย 26 ปีครับ
On the record of 44 fights, 30 victory
175 เซนติเมตรครับ
blue corner. และนักชกในมุมแดงครับ Please welcome from the red corner from นครราชสีมาขอต้อนรับเพชรอุดมเกียรติอุดม
นักชกเมืองย่าโมลูกหลานคนโคราชครับ เพชรอุดมเกียรติอุดมจากนครราชสีมา วันนั้นที่สู้กันในรูปแบบของมวยรอบนะครับ
สถิติการชกครับ 106 ไฟนะครับ ชนะถึง 84 ครั้งนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับมวยฟอร์มสดเปิดเกมลุยนะครับวันนี้ดุเดือดกันตั้งแต่คู่แรกแน่นอน
โอ้โหประสบการณ์ที่ถือว่า ได้เปรียบ ทางด้านอาตูไอลาพอสมควรเลยครับ
มาดูข้อมูลครับ23กับ26 177กับ175คนหนึ่งเนี่ยเกิน100ครับอีกคนหนึ่งนี่ก็ร่วม50ครับ ประสบการณ์อยู่ที่กางเกงแดงครับเพชรอุดมครับ แต่เดินใส่นี่น่าจะเป็นกัดดูแล้วล่ะครับ หาจังหวะอยู่โอ้โหหัวแข้งขวาทักทายครับเพชรอุดม
น้ำหนักใหญ่ๆนะครับ152 ปอนด์นะครับในวันนั้น ไม่มีกลัวเลยครับเพชรอุดมครับ ถือว่าเก๋ากว่า ประสบการณ์ดีกว่า แถมยังได้สดกว่าด้วยนะครับ
ก็อา ยุน้อยกว่าครับ2ปีครับ23 3ปีครับ23กับ26ครับ เดินเข้าไปทื่อๆนี่ต้องระวังหมัดด้วยครับ หวดแข้งไปครับพับนอก พับนอกอีกโอ้มีอาการครับกระดู ยางจะแตกหรือเปล่าครับ
ยังไง ครับ
โอ้ มัวไปเน้นตั้งรับอะครับ
แค่ดึงขาหลบเลยครับดูครับจะกาดซ้ายหรือกาดขวาดีครับกันดู แหมชื่อว่าเพชรอุดมก็น่าจะเห็นแล้วครับเห็นอะไรดีๆแล้วเลยครับหวดอีกแล้ว
สับ มีสองอย่างครับสำหรับกระดัวตัวไอล่าไม่เจ็บจนช้าก็ยางแตกครับ
โอ้แต่น่าจะเป็นอย่างหลังแล้วครับตอนนี้ดึงหลบเป็นพลวันเลยครับ เวลาแข้งขวาของเพชรอุดมมา
เอา
เอา
เตะเขาแต่เสียหลักล้มอีกเอาครับขาหลักมันไม่ดีแล้วครับ สับอีกแล้ว
พะวงไปหมดเลยครับกระดัวตัวเอล่า
จิ้มซ้ายครับ อีกพับอีก
โอ้มัวแต่รอก็มีแต่เจ็บนะครับ ดูครับโอ้โหจะกระโดดเตะนี่มันผิดจังหวะไปหมดเลยครับแข้งซ้ายก็ไม่มีแรงอีก
โอ้ โอ้ย แข้งซ้ายนี่โดนไปเยอะๆครับ หวดขวาอีก โอ้แยกเขี้ยวแล้วครับ
โอ้โห แม่จะบอกว่าเขาดาวรอเลยได้หรือเปล่าครับกระดัวตัวเอล่า
มาลุ้นกันว่าจะผ่านยกหนึ่งหรือเปล่าครับกันดู
โอ้เตะมันต่อยมันจริงๆครับวันนี้เพชรอุดม
โอ้ย โอ้แล้วแกหมุนเข้าทางแข้งเพชรอุดมซะด้วยสิครับ
นี่ต้องยกหนีครับโอ้ยกหนียังตามอีกครับเพชรอุดม
โอ้ยก ตื้อจริงๆครับเพชรอุดม
พับในพับนอกนี่หวดแหลกเลยครับแข้งซ้าย
หวดอีกแล้วโอ้ยนับแรกมาหรือยังยังครับกรรมการยังปล่อยครับ
จิ้มลำตัวครับให้พะวงครับ โอ้แกเอียงให้อย่างนี้ก็รับสิครับ
โอ้แกไม่สลับกาดด้วยครับดูครับมันเข้าทางครับแม่
ฟันศอกครับเบาๆแค่เปิดทางนะครับแต่ของจริงอยู่ตรงนี้ครับ
เอานับหรือยังครับเอาโดนนับจนได้ครับกันดู
นวมแตะพื้นนะครับกรรมการนี้จำเป็นต้องนับเลยครับยืนยังจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอ้โหแต่ดูหัวใจนักสู้ครับ
เอายังไงสู้ครับ แม่ นี่แหละครับสิ่งที่กันดูรอครับ เสียงระฆังครับได้พักสักครู่ครับ
ยืดเวลาอีก2 นาทีนะครับ กาดัวตัวเอล่านักชกโมร็อกโก
ส่วนนี้ครับเพชรอุดมครับหนุ่มโคราชครับยังสบายๆครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับโอ้โหแข้งแรกนี่ก็ เรียกว่ามีอาการแล้วนะครับเตะไปที่บริเวณข้อต่อข้อพับ
ดูครับแข้งแรกผ่านไปแข้งสองแข้งสามค่อยๆผ่านไปครับ โอแกรับจนโอ้มาลุ้นกันว่ายกนี้ครับจะโจมตีแบบเดิมหรือเปล่าครับเพชรอุดม
ที่แน่นอนครับวาสลีนนี่โปะไปที่บริเวณขาซ้ายนี่เพียบเลยครับ มีออกแข้งซ้ายครับ สลับเป็นกาดขวาแล้ว นี่ครับแล้วมันผิดจังหวะเองไงครับ
โอ้ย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 
กรรมการยังไม่นับครับ
กัดฟัน แล้วครับ โอ้โหมัน ล้มคว่ำขมำหงายไปหมดแล้วครับกัดดูครับขานี่มันยืนไม่ทรงตัวไม่อยู่แล้วครับ
โอ้โห เพชรอุดมก็รอแบบ เหมาะเหมาะเหม็งเหม็งเลยครับ
โอ้โหมือก็ต่อยแค่ขาครึ่งอะครับกัดดู โดนอีกแล้วข้อพับ อ่ะพับนอก
จะออกยังไงครับจะออกจากมุมนี้ยังไงครับ
หมัดขวา โอ
โอ้โห
้ ยพอเถอะครับ <laughs> กรรมการบอกโอ้พอเถอะ
ไปสักขาลอยเลยครับ
เดี๋ยวขาจะขาดเอาครับ โอ้เตะหนักจริงครับเพชรอุดม
โดนมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
โอ้ต้องฉีดสเปรย์ช่วยเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ครับข้อพับนะครับ
โอ้แกหวดก็เตะลูกโทษเลยครับเพชรอุดม บรรจงหวดนะครับ บับเข้าไป
โอ้โห ดูสีหน้าแววตาแกนี่ บ่งบอกทุกอย่างครับการดูครับ โอ้โห ถือว่าวันนี้นี่พลังแข้งนี่ดุดันเลยครับ
ได้แก่นักชกในมุมแดง
แล้วก็เป็นหนุ่มจากโคราชครับเพชรอุดมเกียรติอุดมครับ เอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่2ครับโอ้วันนี้เพลงเตะระเบิดเถิดเทิงครับ
Blue corner, 19 years of age, standing 161 centimeters tall, with a fight record of 24 fights, 17 wins with one draw. Please put your hands together for Faze Fali from Iran.
สาวตาคมจากแดนเปอร์เซียครับตะวันออกกลางครับประเทศอิหร่านนี่คือ ไฟเซฟาลีวัย 19 ปีเจ้าของส่วนสูง 161 เซนติเมตรครับ คนนี้นี่ประสบการณ์ระดับสมัครเล่นเพียบครับ
และคู่ชกจากมุมแดงครับอายุ 25 ปีครับสูง 156 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 41 ไฟต์ชนะ 25 นักชกจากอุตรดิตถ์ขอเสียงปรบมือให้นางหงซีทรูเวดดิ้ง from Thailand.
แน่นอนครับรายนี้ เจ้าของฉายาปากไม่แดงแรงไม่มีครับ ชื่อใหม่น้องฟ้าใสครับแต่นี่คือชื่อเดิมของเธอครับนางหงซีทรูเวดดิ้ง สาวจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
มาเทียบสัดส่วนข้อมูล156กับ161 53กิโลกรัม25กับ19ปีครับ ประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่คนนี้เนี่ยครับชุดแดงครับนางหง ส่วนจังหวะฝีมือความรวดเร็วนี่ต้องอยู่ที่น้ำเงินครับไฟเซ
ประเภทคิก boxing เลยครับไฟเซฟาลีเราเคยเห็นฟอร์มของเธอกันมาแล้วหลายครั้งนะครับ ประเภทเข้าออกรวดเร็ว
นางหงก็เป็นประเภทตั้งรับดักจังหวะอยู่แล้วครับ ดูว่าจะเข้าทางใครมากกว่ากันครับคู่นี้
มีทีเด็ดก็คือมีศอกนะครับนางหง หุกซ้ายมาแล้วครับไฟเซฟาลีเดินจู่โจมรวดเร็วครับรัดคอตี ชวนทะเลาะกันตั้งแต่หัววันเลยครับ
โอ้ นางหงกว่าจะตีได้แต่ละทีนี่ไฟเซกดไป 2-3 แล้วครับ ขยับขยับจิ้มหมัด แข้งซ้ายโดนครับหลุด
ความเร็วแน่นอนครับอยู่ที่นักชกจากอิหร่านนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
อ้าว ไปแหกตอนไหนครับ อ๋อถึงว่านางหงชี้เมื่อสักครู่เนี่ยครับ
โอเคไหม
โอ้ แพ้เลือดหรือเปล่าครับไฟเซ โอเคครับ นางหงง่ายเลยครับทีนี้ครับ หวดขวาโอ้โหถึงก้านคอเลยครับ
โอ้กลับกลายเป็นไฟเซนี้รีบเดินเลยครับ ก็คงจะแหมรีบอยากจะเผด็จศึกเลยครับ
โอ้เห็นแผลแล้วนางหงต้องขยี้ต่อแล้วล่ะครับ โอ้แต่หลุดไปอีกครับไฟเซสมาธิหลุดหรือเปล่าครับ
เนี่ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆต้องระวังเลยครับ เนี่ยตำแหน่งเดือนนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่ามันเข้าตาหรือเปล่าแต่แน่นอนครับเสียสมาธิโด้นอีกแล้ว
โอ ยบวกมา ปลายหน้าอีก โอ้สีหน้าแววตาดูมีความกังวลเห็นชัดเลยครับไฟเซ
โอ้โหจากเกมง่ายนี่กลายเป็นเกมยากของไฟเซฟาลีไปเลยครับ
โอ้ขณะที่นางหงนี่ชิลเลยครับ <laughs> เตะแล้วยิ้มเลยครับ
แทงเข่าสวยครับแต่ว่าแข้งซ้ายของไฟเซก็ออกมาตลอดครับ
โอ้ยดูปลายหน้าแล้วก็แทงอีกครับ
เนี่ยเข้าไปวงในแล้วตัวเองเสียเปรียบนะครับโดนป้ายหน้าแล้วเลือด มันก็เข้าตาเลยครับแบบนี้ ไอ้แสบนะแสบแน่ครับ
โอ้ รัดแล้วยังไงครับนางหงปลายหน้ายังไม่ตีครับตีได้ยังโอ้มีหักศอกครับ โอ้โห สมาธิเสียไปหมดแล้วครับไฟเซครับ
โอ้โหพี่หมอดูอีกครั้งที่สองครับ
เจ้าตัวบอกโอเคโอ้ไม่ได้ครับหมอบอก
โอ้โหแต่หมอไม่โอเคครับ
โอ้มันแตกบริเวณเหนือคิ้วด้านซ้ายครับตาซ้ายครับเลือดมันเข้าตาครับ ศอกคมจริงๆครับนางหงครับวันนี้ครับ เดี๋ยวต้องรอดูภาพช้าครับ ว่าโดนอย่างไรครับ
โอ้เสียดายจริงๆครับไฟเซฟารีไปดูครับ ดูจังหวะคลุกวงในครับนี่แข้งขวาก่อนนะครับนาง
นี่ครับงัดศอกเมื่อสักครู่ครับศอกขวาครับ
โอ้โห แวบเดียวจริงๆครับ
โอ้โหเร็วมากครับ ตอนแรกนี่แผลยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอมันโดนซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยครับ โอ้แกหักศอกได้เร็วมากครับนางหง โอ้แล้วนี่เป็นรอบสองแล้วแผลมันกว้างกว่าเดิมครับ
Way of TKO in round number one. Give it up for the red corner.
แล้วก็เป็นนางหงซีทรูเวดดิ้งครับสาวจากเมืองลับแลอุตรดิตถ์ครับโอ้วันนี้ใช้ศอกได้แม่นยำและก็เฉียบคมมากครับเอาชนะ TKO ไปได้ครับ
77 kilograms between fighters from Thailand and Sweden. Our first fighter here from the blue corner, this is Tobias Alexandersson from Sweden.
โทเบียสอเล็กซานเดอร์สันครับนักรบไวกิ้งจากสวีเดนครับ เคยแพ้มาครับกับคู่ต่อสู้วันนี้ตั้งใจมาล้างแค้นครับ จอมเก่าเลยครับคนนี้ครับวัย38 ปีนะครับ175 เซนติเมตรครับ แล้วตัวนี่โอ้โหใหญ่มากครับ
And from the red corner, representing Thailand, Cedar J. Power Roof Phuket.
ล้างได้หรือไม่ได้นะครับวันนี้คนนี้จะเป็นผู้ให้คำตอบครับ โหหน้าตากันดุจริงๆครับสำหรับซีด้าเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตครับ นักชกขาลุยจากภูเก็ต
ชื่อเดิมของแกก็เพชรวันลบชอโคยุฮะอิซุสุครับที่เคยเอาชนะโทเบียสในตอนนั้นนะครับ
Both of our fighters weighed in at 77 kilograms, ladies and gentlemen, and here standing in the blue corner,
75 กิโลกรัมครับ อ๋อ 77 กิโลกรัมครับ
this fighter is 38 years of age, 175 centimeters tall, with a record of 85 fights, 61 wins,
175 เซนติเมตร โอ้นี่ก็ต่อยมาเป็นร้อยครับชนะ 61 ครั้ง
and one draw. He is a WPMF and WBC Muay Thai champion from Sweden.
แชมป์ WBC มวยไทยครับ
Give it up for Tobias Alexandersson.
โทเบียสอเล็กซานเดอร์สันครับ
และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับอายุ 27 ปีสูง 181 เซนติเมตรครับชกมาแล้วถึง 103 ไฟชนะ 74 ขอเสียงปรบมือให้ซีดา เจ Power Roof ภูเก็ต from Thailand
ชกมา 100 ไฟขึ้นเลยครับสำหรับซีด้าเจพาวรูฟภูเก็ตครับ
181 กับ 175 77 กิโลกรัม 27 กับ 38 ต่างกัน 11 ปีครับ แล้วรุ่นใหญ่แบบนี้นี่มันหนักนะครับใครโดนก่อนนี่ก็ไปก่อนนะครับ
มาลุ้นกันครับว่าใครจะโดนก่อนใครจะไปก่อนครับ
เดินสายหน้าเข้าหานะครับโทเบียส ต้องระวังศอกนะครับซีด้านี่ศอกคมอันตรายใช้ได้ครับ
หลงลำตัว มาหลงลำตัวเป็นหลักเลยครับ โทเบียส
จิ้มลำตัวสวยครับโอ้แต่แข้งซ้ายดีครับ โอ้มาตัดลำตัวน่าสนใจครับ
เดินเร็วเลยครับโทเบียส ซีด้าครับมีแข้งซ้ายโต้เป็นระยะระยะ โอ้ยมีศอก
โอ้
โอ้โห
โหใจ
อาจารย์อวยพรบอกเดินหน่อย
แม่จาน <laughs> ซีด้าคงคิดในใจผมหาจังหวะเตะแบบนี้อยู่ครับ
โอ้โห ออกแต่ละแข้งนี้สะเทือนเลยครับโทเบียส
แล้วมวยซ้ายกับมวยขวาด้วยครับ ใครจะหลุดใครจะหลวมครับอ่ะ อ้า
เอายังไงครับ
ว
นิ้วจิ้มตา
เตือนนิดหน่อยครับอ่ะ ว่ากันต่อ โอ้โหตัดลำตัวเสียงดังมากครับโทเบียส
วันนี้แผลของโทเบียสนี่น่าจะเล่นงานลำตัวก่อนแล้วครับเอาเจอศอกของซีด้าครับ ขยับไป
หัวซ้ายหัวซ้าย
โอ้โหไม่ต้องคิดอะไรมากครับหัวซ้ายอย่างเดียวเลยครับซีด้า
โอ้ต้องระวังหมัดตัดลำตัวด้วยครับซีด้า โอ้มี
จิ้มซ้ายสวยครับ
บวกกัน
โอ้จังหวะเดินเข้าหานี่น่ากลัวจริงๆครับโทเบียส ไม่รู้ว่าจะเล่นงานลำตัวหรือใบหน้าครับ
จิ้มซ้ายสวยครับ ซีด้า โอ้โห หมัดแกออกแต่ละทีนี่มีลุ้นตลอดครับโทเบียส
แต่ซีด้ายังทนได้นะครับ
หักศอกสวยครับ ลุ้นจริงๆครับคู่นี้มันมีโอกาสทั้งคู่ครับ
ดูแล้ววันนี้ซีด้ามาละเอียดครับไม่บุ่มบาบเจอฮุกซ้ายลำตัวอีกแล้ว
มีศอกสวนคืนครับ โอ้ยแม่แถมไม่นิดนึงครับ
โอ้โหนี่ถ้าเล่นกล้ามท้องมาไม่ถึงนี่เหนื่อยเลยครับวันนี้ซีด้าเพราะว่าโทเบียสนี่จ้องเล่นงานลำตัวเป็นหลักเลยครับไปดูภาพช้าเลยครับ
นี่เป็นแข้งซ้ายของซีดาแล้วเจอหมัดสวนดูตัดลำตัวครับ ต่อยเขาเล่นใช้โครงครับ
โอ้นี่โดนนะครับ
จังหวะนี้นิ้วจิ้มตาครับ โอ้โหไหวสวยเชียวครับโทเบียส
ก็ไม่ตั้งใจเลยครับ มีจิ้มซ้ายดักครับไม่ให้โทเบียสเข้ามา
โอ้โหศอกน่ากลัวครับ โอ้ย
อ่ะลุยกันต่อยก2ครับ
โอ้ตั้งศอกสู้หมัดเลยครับซีด้า โอ้โห แกออกมาแต่ละทีนี่มีเสียวตลอดครับโทเบียส
โอ้อย่าไปพลาดโดนสัก2หมัดนะครับ รู้เรื่องแน่ ไต่ล่างบ้างครับโทเบียส
หวดคืน
หวดซ้าย
หวดซ้ายครับหวดซ้ายอีก โอ้โทเบียสนี่ก็เดินไม้เตะเลยครับ
โอ้โหแต่ก็เหมือนเตะกับอิฐเตะกำแพงเลยครับไม่มีสะเทือนจริงๆ
เสียบซ้าย เสียบซ้าย หมัดซ้าย โหซ้ายล้วนๆครับซีด้าอ้า
โอ้โห
ว นี่แหละครับโดน พิษศอกจากของดีจากภูเก็ตครับ
มีผลงานจากศอกแล้วครับซีด้า โอ้โหมวยวันนี้ต้องบอกว่าแตกกันเละเทะเลยครับเด็ดมวยเดือด
โอ้ โห แล้วหัวแกใสซะด้วยสิครับโทเบียส แผลก็เลยยิ่งเด่นชัดไปใหญ่ครับ กลางหน้าผากเลยครับ
แห่ก็คงชื่นชมผลงานตัวเองนะครับซีด้าครับ ฟันแตกแล้ว
ฝันอีกครับ
ฟันแล้วฟันอยู่ฟันต่อครับ
โดนกระจับครับอ่ะ โทเบียสบอกโทษทีครับ โอ้ไม้คู่อีกครับเตะซ้ายต่อยซ้าย โอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยครับซีด้า โอ้หลังจากที่สับแตกนี่โอ้โหโชว์เลยครับตอนนี้ครับ เก็บอาวุธอีก
โอ้กลับกลายเป็นโทเบียสครับแตกมานี่เริ่มจะเปลี่ยนเลยครับออกมุดช้าลงเอ้าโดนแข้งครับ โอ้กรรมการนับเลย
นับหรือเปล่าครับ โอ้นับครับ อ้าวโดนแข้งซ้ายเมื่อสักครู่ดูโทเบียสมองหน้าครับ
อ่ะยังไหวครับ โอ้เลือดนี่ไหลมากลางร่องหน้าเลยนะครับผ่านวางคิ้วทั้งสอง
ครับ
หนึ่งแตกหนึ่งนับครับตอนนี้ซีด้าได้ไปแล้ว
โอ้โหเลือกเลยครับแบบนี้ซีด้า โอ
โอ้โห
้ ย โอ้มีชะงักอีกครับโดนซ้ายของซีด้าเข้าไปโทเบียส
โอ้โหหมดเลยครับลูกตัดลำตัวในยกแรกนี่หายไปเลยครับโทเบียส
โอ้หมดยกที่สองครับ โอ้โหดูเลือดดิครับ ต้องใช้คำว่าทะลักเลยครับ
โอ้กลับกลายเป็นดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับยก2สำหรับซีด้าเจพาวรุฟภูเก็ตครับ เนี่ยในช่วงแรกๆยังล้วงลำตัวโอ้โหล้วงเยอะก็โดนสิครับ
อุ้ย นี่แหละครับ โอ้แล้วเป็นเห็นเลยครับ
เนี่ยค่อยๆปรีแล้วก็เลือดค่อยๆไหลออกมาครับ
แล้วก็โดนจิ้มซ้ายครับนี่ แล้วแข้งโอ้ยเตะเข้าทัดดอกไม้ครับ
โอ้โหค่อยๆย่อก่อนครับ ย่อแล้วก็ล้มลงไป
โอ้ก้นจำเบ้าเลยครับโทเบียส โอ้แต่แววตากันนี่นักสู้จริงๆครับโทเบียสอเล็กซานเดอร์สันครับ โอ้ไม่มียอมอยู่แล้วครับหนุ่มไวกิ้งครับ
ลุยต่อครับตอนยก3มาเดินเสียบเลยครับโทเบียส แห่ซีด้าก็โอ้โห
เปลี่ยนยุทธวิธีครับ
สบายครับ เนี่ยต้องเดินเลยครับโทเบียสครับไม่มีทางเลือกครับ หนึ่งแตกหนึ่งนับ เลือดก็ยังไหลอยู่นะครับโทเบียส
โอ้เสียบเข่าดีครับโทเบียส ก้าวแล้วเสียบ
แต่มันจะพอทำให้ซีด้านี่ยุบหรือเปล่าครับ
โอ้ซีด้านี่น่าจะเล็งที่แผลแตกนั่นแหละครับหัวซ้ายไป โอ้ดูทรงต่อยแบบประคองตัวแล้วซีด้า
มองแผลแตกของโทเบียสเลยครับ
แม่กรรมการอาจารย์อวยพรบอกเดินมั่งสิ
แต่เดินเข้ามารับนะครับโทเบียสครับแข้งซ้ายของซีด้านี่ก็ออกตลอด ก็ชกแบบคุมเลยครับ ไม่อยากให้โทเบียสนี่ช้ำไปมากกว่านี้
ถ้าไม่ฟ้าผ่านี่ซีด้านี่ กินนิ่มแล้วครับแบบนี้ครับดูทรงแล้วอ้าว หมัดตัดลำตัวกลับมาอีกครั้งครับโทเบียส
หลังจากยก2นี่หายไปนะครับมาตัดลำตัว
โอ้ น่าจะเห็นแล้วครับว่าเสียบเข่าแล้วได้ผลครับ
ต้องขยันหน่อยครับโทเบียสครับ
แกเน้นโจมตีลำตัวเป็นหลักเลยครับโทเบียส
โดนไปนี่ก็มีถอยเหมือนกันนะครับ แข้งซ้ายมาเจอซ้ายตัดลำตัว
ดูสิครับยุทธวิธีแกนี่ลำตัวอยู่แล้วครับเสียบเข่าไป
กดมาตีได้ไหมเหน็บไปเบาๆที่สีข้างครับ
อ่ะอีกนาทีเศษๆครับโทเบียสจะทำอะไรได้มากขึ้นอีกหรือเปล่าครับ
โอ้โห ฮุกซ้ายนั่นแหละครับแม่ไปซึมเลยครับซีด้า
โอ้แล้วดูตาลอยครับดูนั่งครับ
โอ้โห
ไหวไหมครับ โอ้
โอ้โห
ย ตายังลอยอยู่เลยครับซีด้าโอ้โหโทเบียส
ฟ้าผ่าเปรี้ยงตอนเที่ยงคืนกว่าๆครับ
โอ้นี่ก็หน้ายับไปเหมือนกันครับ
โอ้เหลือจะเชื่อครับ ยกสองนี่แม่ภาษามวยบอกว่ากินไปนี่แทบจะค่อนตัวแล้วครับ ยกสามนี่โทเบียสนี่รวบรวมสติรวบรวมสมาธิเดินเข้าบทครับ
นี่ครับช่วงต้นๆก็ยังโดนซ้ายอยู่ครับ จากนั้นค่อยๆโอ้โหเนี่ยครับซ้ายมาถี่ต่อเนื่องเลยนะครับ จากนั้นเริ่มหันมาจิ้มลำตัวครับ แล้วก็ซ้ายเนี่ยครับโอ้โหเต็มๆครับ
ลงไปนั่งจุมปุกเลยครับ ตายังลอยเลยครับ โอ้แล้วอย่างว่าครับมันนวมเล็กด้วยโดนไปมันก็ร่วงเลยครับ
ดูจังหวะอากับกิริยาโอ้โหดูครับหมัดซ้ายเต็มขาเต็มกรามครับ
โอ้โหน้ำมูกน้ำลายนี่กระเด็นกระดอนไปหมดเลยครับ
โอ้ยืนขึ้นมานี่ตายังลอยอยู่เลยครับ
And gentlemen, we have a winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner.
แล้วก็เป็นนักรบไวกิ้งจากสวีเดนครับโทเบียสอเล็กซานเดอร์สันครับชนะ TKO ไป Knockout ครับไปในยกที่3ครับ